พระลับ ตำนานศรัทธา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นในจังหวัดขอนแก่น ดินแดนที่เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของภาคอีสาน มีพระพุทธรูปเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่ถูกนับถืออย่างลึกซึ้งจากชาวบ้านทั่วทุกสารทิศ นั่นคือพระลับพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ไม่เพียงแต่เป็นวัตถุแห่งความศรัทธา หากยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนมาอย่างยาวนาน พระลับไม่ได้เป็นเพียงรูปเคารพที่ตั้งอยู่ในวัด หากเป็นบทพิสูจน์ของประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตเข้าด้วยกันความเป็นมาของพระลับ ตำนานและประวัติศาสตร์พระลับ มีประวัติความเป็นมายาวนานหลายร้อยปี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยก่อนอยุธยาตอนปลาย หรืออาจเก่ากว่านั้นในยุคอาณาจักรล้านช้างที่เคยรุ่งเรืองในภาคอีสาน พระพุทธรูปองค์นี้มีลักษณะเด่นคือเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นปางที่แสดงถึงการชนะมารและความกล้าหาญในการปกป้องพระธรรมชื่อพระลับมีความหมายลึกซึ้งและมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับการซ่อนเร้นพระพุทธรูปเพื่อปกป้องจากศัตรูในช่วงสงครามหรือการบุกรุกใน